อ๋อ โอ้ย ว้าย เอ๊ะ ปาดมีหวายแบบนี้ด้วย ระหว่างมะขามกับแม่ค้าอะไรแซ่บกว่ากัน
บักขามภูพาน อันแซ่บคนละอย่าง
ว้ายรสชาติคนละแบบ พี่น้องครับมาบ่าวโรมสิพาไปเบิ่งตลาด กลางดง บ้านสร้างค้อภูพานของหลากหลายช่วงนี้เป็นช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกา เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าหมองนี้เพิ่นขายหยังแน่ของป่าหลายๆไปเบิ่งครับพี่น้อง ปาติโตเบิ่งดูนี่ครับพี่น้องนี่คือตลาดกลางดงสร้างค้อภูพานปาดแม่ค้ามางามแท้มือนี่ฮะนะสวัสดีครับคุณพี่
จ้า ค่ะ
ปาดหมากบก
หมากกระบกค่ะ
เรื่องราวของหมากบกนี่ใหม่ๆสดๆคั่วใหม่ๆเลยบ่นี่
ใหม่ๆเลยคั่วใหม่ๆเลย จ้าคั่วใหม่ๆเลยคั่วใหม่ๆ
ปาด นี่ ไม่อีหลีเว้ย นะครับอู้ยังร้อนๆอยู่เลยชิมได้ไหมครับ
<laughs> จ้า ร้อนๆเลยชิมเลยค่ะ
ครับเอาถือให้แนะครับข้าวนึงเออนั่นแหละช่วยกันทำมาหากินเนาะเออได้การเลยนี่ครับ
กินข้างในมัน
นี่คือหมากบกนะครับ กินเบิดเปลือกได้บอกคุณพี่
กินก็ได้อยู่ค่ะแต่มันจะออกขมจักหน่อยถ้ากินค่ะ
อยากออกผมจักหน่อย แกะออกซะก่อนเนาะ
ค่ะถ้ากินจากข้างในมันจะมัน
หมากบก เอาอัลมอนด์อีสานอยู่ตลาดเท่านี้มีอหย่างแน่ครับ
ใช่
ช่วงนี้
สิมีหวายมีเห็ดมีผักหวานนี่แหละค่ะกับน้ำผึ้งจ้าแล้วก็มีน้ำผึ้ง
หวายเห็ดผักหวาน ผักหวานนี้เราจากป่าหรือปลูกเอา
เห็ด อันนี้น่ะเป็นผักหวานปลูกค่ะผักหวานตอจ้า
ปลูก โอ้เอามันนี่ตัวใหญ่
แม่น
ใหญ่
ถ้าน้อยนะมันอันนี้แต่อันนี้นะธรรมชาติเห็ด
แต่ธรรมชาติเนี่ยเห็ด
เห็ดขอนตอเห็ดบดอืม
เห็ดขอนตอ หดเบ็ดเห็ดบด
เห็ดบด
เอาไปทำอะไรนี่ครับ
ไปแกงเลียงแกงเปอะ
ครับ แกงใส่อะไร
จ้ะ แกงใส่หวายเท่านี้ก็ได้แกงใส่ผักหวานนี่ก็แซ่บ
เอาหวายก็มี
มี
โอ้พระเจ้าจอร์จประต่อใจ อันนี้หวายอะไรหวายภูพานเขาดิบอก
หวายภูพานแล้วค่ะ
หวายภูพานป้าคือโดนใหญ่แท้พี่น้อง
หน่อใหญ่เดี๋ยวหวายน้ำขาว
นี่
หวายน้ำขาว
เป็นอย่างคือว่าน้ำ
พันมันพัน
มันแซ่บอ่ะ
พันน้ำขาว
อร่อย
มันจะกรอบแล้วมันจะยอดใหญ่
หวาย หวาย ยอดใจ
<laughs> แซ่บ
<laughs> แซ่บ
<laughs> ค่ะ
คือว่าแกงไว้รสกัน
โอ้ยมากระปอกกันยังมาทานอ้าย
บ่
จ้า
แค่ปอกนี่ก็ไม่ทัน
ใช่ค่ะลูกค้าเยอะอันนี้จากสวนอยู่ในบ้านเรานี่แหละหมู่บ้านเราบ้านสะพานสาม
เอามาจากไหนนี่ บ่ บอกว้าวได้การเลยนี่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
มี
ใบยะนางให้ด้วย
ยานางให้ด้วยแถม
จ้ะแถมให้
ถ้าไม่เอาล่ะ ราคาเดิมไหม
ราคาเดิมแถมให้เฉยๆ
หวายตายเชียว เนาะแถมให้เฉยๆ แถมให้โกโก้
<laughs> จ้าแถมให้เฉยๆไม่ให้ลูกค้าไปหายาก
เฮ้อ ได้การเลย อันนี้
จ้า
พัดนี่เหลืออย่างนี้โอ้ยหนังเค็มก็มี
น้ำผึ้ง
หนังเค็มครับหนังเค็ม
หนังเค็มก็มีค่ะ
หนังเค็มก็มีแล้วก็เรื่องของตรงนี้นี่เปิดเปิดตลอดแม่นบ่ตลาดเท่านี่
ละคือเดียว เปิดตลอดค่ะแต่ว่าถ้าช่วงธรรมดาก็สองทุ่มก็ปิดแล้ว
สองทุ่มก็ปิดแล้วแต่ถ้าเป็น
จ้าถ้าเทศกาลก็โต้รุ่ง
ตัวลุงเลยเพราะว่าคนส่วนสารส่วนสาร
แมน แมนค่ะ
ครับมีเห็นมีสมุนไพรด้วยครับ พี่น้องป้องไป
ใช่ค่ะมีสมุนไพรยาดองด้วยนะยาคึกจ้า
ยาดอง คึกบ่นี่
คึกค่ะชูกำลัง
ชูกำลัง
แมน
มวย
จริง
น่าสนใจมีอย่างแน่แล้วนะนี่กระชายดำ
เนี่ยค่ะตัวยาหลายอย่างอยู่ค่ะพี่ในใน
โอ้คึกคัก
จ้า
กระหน่ำใจ
แมน
โดนพิสูจน์มาแล้วบ่หรือยังไง
กินแล้วกินแล้วแกปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยเจ้าของนี่ก็กิน
ผู้ใดกิน บ่
พ่อบ้านก็กิน
พอบ้านก็กิน
จ้า
จวดไหมจวดไหม
<laughs> จวดอยู่
ได้การเลย
<laughs>
<laughs> สุดยอด
จวดอยู่จวดอยู่
อะไรเรื่องราวของตลาดกลางดงภูพานครับอันนี้ไหปลาแดกบ่
เล่าอุจ้าฮัลโหล
เล่าอูนะครับนี่เห็นบ่นี่โอ้ยอันนี้นี่ไม้อีหยังนี่ผมเห็นหลายร้านแล้ว
ไม้อ่อยไฟไม้อ่อยไฟ
ไม้อ้อยไฟ
จ้า
ไม้อ้อยไฟก็ได้ขายติดเดี๋ยวนี้
ได้ขายแล้วเนาะ
ว้ายตายแล้วมันจักบาทละนี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ไม้อ้อยไฟก็ได้ขาย
อันนั้นก็เป็นขี้ใต้
ขี้ใต้ครับ
ตกขี้ใต้แล้วนั่นแหละ
ขี้ตกขี้ใต้นี่เห็นบ่นี่
ของโบราณ
ของโบราณ นะครับผมนี่ก็คือเรื่องของตลาดมีไม้พงไม้ฟอยหันมาทางนี้บ้างนี่นะครับยาวไปเลยฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งฝั่งทางไหนฝั่งทางพูนพูนอ่ะพูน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 ยาวไปเอเลสอาดลาดนี่คือเป็นตลาดกลางดงก็จะมี ศูนย์รวมในเรื่องราวของ อาหาร ต่างๆผลิตภัณฑ์ของฟงของฝากอืมมีอะไรบ้างเอานำเสนอขายหน่อยเผื่อพี่น้องอยากมาซื้อมาหา
โอ้ มี อ๋อมีของฝากค่ะมีน้ำหมักเม่ามีไวน์หมักเม่าค่ะ
ของฝาก ซื้อไปกินเองได้ไหมไม่ต้องฝาก
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะซื้อไปกินเองก็ได้กับกับวันพิเศษวันสำคัญกับคนที่เรารักก็ได
บ้า บู้ยอันนี้คือเป็นแต่แซ่บใช่คุณแม่อีหยังนี่
โอ้ยอย่าไปกินได้ลูกมันสิ
ไม่ยัง
มันสิเบื่อ
<laughs> มันเป็นอะไร
อันนี้เป็นขี้ไต้ขี้กระบองค่ะ
อ๋อเอาไว้จุด
จะเอาไว้ก่อไฟ
โอ้อันนี้บักเผาบอกคุณแม่
อันนี้
ส้มโอ
ส้มโอค่ะ
จากไสนี่ส้มโอ
จากที่ไร่เราเอง
สร้างบา
เออแซ่บค่ะ
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองกินเอง
พันกินเปลือกบอกหรือพันกินอะไร
<laughs> กินเนื้อ
ให้กินเนื้อ <laughs> ให้ว่ากินเปลือกได้ด้วย <laughs> คุณแม่ชื่ออะไรครับนี่
เออ โอ้คุณแม่บอก
เออ
แม่มาลัยค่ะ
แม่มาลัยร้านแม่มาลัยอันนี้อะไรครับเนี่ย
มะขามเปียกค่ะ
โอ้มะขามเปียกก็น่าส้มเนาะนี่เนาะขามเปียกนี่
ค่ะส้มสุดยอดเลยค่ะ
ส้มสุดยอดเลย
ค่ะ
นะครับมีหลากหลายเลย
ค่ะ
ในนี่เอ่ออะ
มีหลากหลายแล้วก็มีหวายแบบนี้ด้วยค่ะ
ปาดมีหวายแบบนี้ด้วย อันนี้ส่งไหมนี่
ขายส่งทั่วไทยค่ะ
ส่งทั่วไทยอีก
ค่ะ
บ่อันแพ็คละเท่าไหร่นี่
แพ็คละร้อยห้าสิบห้าร้อยกรัมค่ะ
ร้อยห้าสิบหนึ่ง ห้าร้อยกรัมบุ้ยมีคำว่ากรัมด้วยนี่
กรัมด้วยนะคะ มีกรัมด้วย
นี่ แม่ค้าออนไลน์ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มี
ฮะ
ทำเป็น
อะไรครับ
นิ่มเอ็กเพรสด้วยค่ะ ส่งห้องเย็น
โอ้สาขาภูพาน
แมนค่ะ
โอ้นิ่มเอ็กเพรสเป็นจุดรับของ
ค่ะ รับของค่ะ
รับของส่งของของสด
รับของส่งของทั่วอำเภอภูพาน
ปาดทิโทช่วงไหนคลองลายครับ
ช่วงปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่บ่โอ้ยปีใหม่สิมาใหม่ได้ป่ะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ปีใหม่มาใหม่มากินมะขามเฮิม
บ่คำหวาน
มะขามหวานที่ ที่มันมันบ่สุกนะคะ มันเฮิมเฮิมแซ่บมะขามภูพาน
แซ่บบ่ ระหว่างมะขามกับแม่ค้าอะไรแซ่บกว่ากัน
อันแซ่บคนละอย่างค่ะ
ว้า รสชาติคนละแบบ <laughs> ได้การเลยทีเดียวเชียว มาอีกโอ้ยมาหน่วยใหญ่แท้อันนี้นะครับพี่น้องครับ นี่คือบักขามป้อมบอกคุณแม่ ปาดโถ โพดดอกเว้ยโพดบักขามป้อมดอกอันนี้หน่วยใหญ่มันมาแต่ไสครับนี่เฮาเอามาแต่ไสบักขามป้อม
รอบบ้านเรานี่แหละค่ะ
เลาะบ้านเฮานี่บ่
ค่ะ
มันปลูกได้ไงปานนี้บ่
แม่นค่ะ
โอ
แล้วแต่พันธุ์ค่ะ
้ ปาดที่โทอีพอข่อย นี่บักขามป้อมใหญ่ซิมได้บ่
ชิมได้ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ ไปเฮาเบิ่งเนาะ
กัดโลดเลยค่ะ
กัดโลดเนาะ นี่เป็นจั่งใดหึ เอ้า อ้าย โอ้โห ว้าย
อืม <unintelligible>
เอ๊ะ
มันมีเกลือให้อยู่
เอ๊ะ เกลือมีบ่คุณแม่เกลือเกลือเออ จิ้มได้แล้วครับ อันนี้ชื่อร้านของคุณแม่อีหยังครับนี่
แม่หมวยค่ะ
แม่หมวยมาอุดหนุนคุณแม่หมวยได้ครับ พี่น้องครับ อู้บักขามป้อมเราแซ่บแท้ นี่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  เบิ่งหน่อย โอ้ย อืม จังไตไปข้างนึง โอ้ยสดชื่น เนาะเอาแม่
ค่ะ
ข้าวเม่าก็มีเด้อ
แม่นค่ะ
อืม บักนั่นบักนี่มีเบิดเลยนะครับ
ค่ะ
มันก็มี นะครับ โอ้ อันนี้ครับเนี่ย
ผักหวานค่ะ
ว้าย งามแท้เพิ่งดูหู ยอดหนึ่งเนี่ย เห็นบ่ ผักหวาน ตอนนั้นผมไปกินอยู่ภาคกลางเขาเจ้าผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บ
ค่ะ
เออถ้าเอาไปผัดนี่ก็อร่อยเด้อพี่น้องผักหวาน โอ้
ได้ แกงก็ได้
สุดยอดเลย สดชื่นเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะโอ้แมวก็มีรายการไปต่อครับพี่น้อง อันนี้ร้านผัดไทยนะครับ ร้านผัดไทยมีสุกี้กับสาวสวยไม่อย่างขายแน่น้องล่ะ
สุกี้ผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าจ้า
ป้าเฮ็ดอย่างนี้ตอนนี้กำลังเฮ็ดอย่าง
ราดหน้าค่ะ
กำลังทำราดหน้านะครับแซ่บอยู่บ่ แซ่บแล้วเนาะ
ต้องลอง
ต้องลองนะครับ สุดยอดเลยโอ้ยคุณแม่แล้วก็นำเสนอร้านลูกสาวดีขนาดเลยพูดไปละพูนะครับ คุณแม่มาลัยนะครับ นี่คือเรื่องราวของตลาดกลางดงภูพานนะครับบ่าวรุมรายงานกันเลยทีเดียวเชียว <laughs>